อรุณเบิกฟ้านะคะ อรุณเบิกฟ้าวันใหม่นะคะ วันนี้มีแดดนะคะ ยายแก้วได้มีโอกาสได้ดื่มกาแฟนอกบ้านนะคะ นี่นะคะ คือกาแฟของยายแก้วนะ วันนี้มีแดดค่ะเพื่อนๆค่ะบางรุ่นนะงามงามแดดไหม อืม เป็นมื้อแรกค่ะพี่น้อง นี่แหละข้อดีในการที่เรียนจบนะคะ เราเราเรียนจบแล้วเราก็ได้อยู่บ้านเนาะ ได้ดื่มด่ำกาแฟ ได้ดูนู่นดูนี่ยามเช้าๆ ตอนนี้ก็เริ่มจะ feeling หรือว่า ฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ แต่ก็ยังพื้นก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะคะ ยังยังไม่ดีเท่าไหร่เนาะ แต่มันก็ดีกว่า เออ ดีกว่าหลายวันที่ผ่านมานะคะ มันก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะคะ อืม ยายแก้วก็ยังใส่ชุดกันหนาวอยู่นะ เพราะว่ามันยังหนาวอยู่ นี่ ให้ดูดอกไม้นะคะกำลังแทงหน่อเนาะ นี่กำลังแทงหน่อนะ นี่เห็นไหมคะกำลังแทงหน่อนะคะ เช้าเช้าวันนี้อากาศก็เริ่มดีแล้วนะคะ ส่วนเอ่อต้นเอ่อเบียร์เมนหรือว่าลูกแพรก็กำลังจะ ผลิดอกนะคะ กำลังจะผลิดอกมาเนาะ วันนี้ก็ ไม่มีนัดกับใครแล้วเมื่อวานมีนัดกับน้องสาวเนาะไปในเมืองซื้อของ ซื้อของฝากให้แม่เนาะ ตอนนี้ก็เช้านี้ก็กะว่าสายๆก็จะทำงานบ้านเนาะอย่างเช่นเช็ดหน้าต่าง ทำความสะอาดพื้นนะคะ เดี๋ยวเราดื่มด่ำกาแฟก่อนนะคะ ดื่มด่ำกาแฟจิบ เดินรอบสนามก่อนเนาะ ค่อยทำ วันนี้ยายแก้วจะทำไอ้นี่ด้วยนะคะทำไอ้ปอเปี๊ยะนะคะ เมื่อวานได้แผ่นปอเปี๊ยะ แผ่นปอเปี๊ยะทอดมาจากร้านจีนเนาะ ว้าวอันนี้ก็ ไม่ใช่ต้นหญ้านะคะดอกไม้ที่ที่มันไม่ตายเนาะ แล้วนี่เห็นไหมคะ ดอกนี้กำลังจะโผล่ขึ้นพื้นดินเนาะ มันก็เย็นๆนะถ้ามันไม่มีแดดเนี่ยค่ะสวน ตอนนี้ดินยังแข็งอยู่นะคะเพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งอยู่นะก็ยังทำอะไรไม่ได้เนาะ พื้นก็ยังแข็งอยู่ นี่ค่ะ พามาดูพื้น ช่วงหน้าหนาวมันก็จะเหมือนเออมันมันก็จะเหมือนสวนร้างนะคะ แต่ไม่ใช่มันไม่มันไม่ได้ล้างเนาะเพราะว่ามัน มันยังไม่มีใบโผล่ขึ้นมาเห็นไหมคะ ดูสตรอเบอรี่ของยายแก้วสิ นกก็เยอะนะคะนี่บนต้นไม้วันนี้ไม่มีนก มีแต่นกเล็กๆอยู่ตรงไหนไม่รู้ได้ยินเสียงเนาะ นี่ค่ะ ณสวนช่วงเอ่อ เดี๋ยวยายแก้วก็จะมาไอ้นี่นะคะขุดดินให้มันหายเย็นก่อนยายก็ก็จะมาขุดดินขึ้นตากแล้วก็จะโรยด้วยเอ่อปูนขาวเนาะ นี่คือกระไผ่ของยายแก้วนะปีนี้ก็จะ กะว่าจะได้กินหน่อนะเพราะว่าเห็นไหมคะขนาดเยอะมากเลย นะคะ นี่ละความสุขยามเช้าๆวันที่ไม่ได้เรียนหนังสือแล้วนะคะเพราะว่าเรียนจบแล้วสอบสอบแล้วแต่ไม่รู้จะผ่านไหมนะคะ ถ้าไม่ผ่านยายแก้วก็ต้องลงเรียนอีกสามร้อยชั่วโมงนะคะถ้าสมมุติว่าสอบไม่ผ่านนะเพราะว่ามัน ข้อสอบมันไม่ตรงกับการการที่เราเรียนเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ อืม อ่า ในเราได้ยินเสียงนก เสียงนกบนฟากฟ้านะคะ ยังหาเสียงนก นี่นะคะวันนี้อากาศดีดีนะคะ ดูท้องฟ้านะคะปลอดโปร่งนะคะปลอดโปร่ง ท้องฟ้าสวยงามนะคะ นี่ประเทศเยอรมันจะเป็นเอ่อ ถ้าก้อนขี้เมฆนี้มันจะลงต่ำกว่าบ้านเราเนาะ มันจะลงต่ำเหมือนว่ามันอยู่ต่ำๆเหมือน ไม่ไม่เหมือนบ้านเราท้องฟ้าจะอยู่สูงเนาะ ทางนี้จะท้องฟ้าก็จะต่ำ จะสวยท้องฟ้าถ้ามีแดดนี่ท้องฟ้าก็จะเขียวเออก็จะเออเป็นสี สีอะไรคะสีฟ้าเนาะนี่เห็นไหมคะ สีฟ้าสีฟ้าเนาะ อันนี้นะคะมีแดดเนาะ ยายแก้วก็ได้กาแฟก็วนรอบอันนี้กาแฟไฟนะคะขอบอกนะคะกาแฟไฟนะคะ แก้หนาวแก้หนาวนี่ดูกุหลาบนะคะกำลังจะ ผลิ ผลิใบนะคะ ผลิใบ เอ้ยเย็นอยู่ตลาดนะคะ อันนี้ก็ยังไม่เขาไม่ตายนะคะ Guten Morgen เคซี่เคซี่ <laughs> อันนี้คือหมาคนเช่าบ้านนะคะ หมาคนเช่าบ้าน ก็มีคนเช่าบ้านสองผัวเมียนะคะ ทีแรกก็มีมาเช่าคนเดียว ที่นี่ผู้ชายเขามีเมียก็เลยเมียเขาก็มาอยู่ด้วยเนาะ ดอกไม้ อืม ก็โอเคนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวช่วงที่ยายแก้วทำอ่า ปะเปี๊ยะนะเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็คือดื่มกาแฟก่อนเนาะโอเคนะคะ จุ๊บจุ๊บ bye bye ค่ะ